มาถึง
เช้านี้ปูเจาะน้ำตาลนะคะ
วัน ที่เราต้องจากกัน ทำให้ฉันต้องทบทวนดูใหม่
เมื่อคืนกินส้มไปด้วยลูกหนึ่ง
เพราะรู้เธอต้องเจอคนอื่นอีกมากมาย
เพราะว่าน้ำตาลวันนี้ไม่น่าต่ำ น่าจะ 160ขึ้นน่ะ
และเธอคงจะรักเขา ฉันเลยต้องเอ่
เมื่อวานตอนเช้าก็ไม่ได้เจาะ
ย คำ
ยังไงแล้ววันนี้ก็ต้องเจาะแหละ
ไม่งั้นคงจะช้าไป ฉันเลยต้องพูด มันออกไป
มาลุ้นกันนะคะ
ว่าความจริงข้างในหัวใจ รักเพียงแต่เธอ
167 เซ็งเลย บอกแล้วว่า ยังไงก็ต้องเกิน 160แน่นอน
นานเท่าไร ที่เปลี่ยนจากแค่คน คุ้นเคยไม่รู้เลย
เซ็งเนอะ
ว่ามันเกิดขึ้นมา ตอนไหนฉันรู้ก็แค่เพียงว่ามัน
เดี๋ยวปุ๊กก็กินคอลลาเจนต่อนะคะเช้านี้กินคอลลาเจน
ความจริง ข้างในหัวใจ ฉันเลย
เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้กินคอลลาเจนก่อนอาหาร
คำนี้
แต่เลือกที่จะกินคอลลาเจนอีกตัวหนึ่ง หลังอาหาร
ไม่งั้นคงจะช้าไป
ปุ๊กก็จะสลับกันกินนะคะถ้ากินทั้งสองอย่างเนี่ย
ฉันเลยต้องพูด
ฉี่ทั้งวัน
มันออก
เพราะว่ากินน้ำเยอะ
ความจริงข้างในหัวใจ รักเพียงแต่เธอ
วันหนึ่งปูก็กินน้ำประมาณ2 ลิตรนะคะ เพราะขวดหนึ่งมีลิตรครึ่งอ่ะปูกินเกินขวด อันนี้วิตามินซีนะคะ
คำถามง่ายๆ หรือคำถามที่ยาก คำถามเพื่อเด็กๆ หรือคำที่เด็กๆถาม คำถามที่เกิดจากความรัก
กล่องนี้ทิ้ง
เพื่อคนที่เรารัก คำถามที่สร้างความหวัง
ผู้ชอบฟังเพลงของลาบานูนเพราะดีอ่ะ เป็น FC ลาบานูนด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถฟังเพลงไปกับปูได้
ความรู้สึก ที่ฉันเก็บไว้นานแสนนานไม่ต้องการ
ปูก็จะกินคอลลาเจน
ที่จะบอกให้เธอ
พร้อมกับยาก่อนอาหารของเบาหวานเลยนะคะ
ได้รู้เพราะฉันนั้นเข้าใจ ว่ามันเป็นไป
นี่เลย
ไม่ได้ จนมาถึงวันที่เราต้องจากกัน
ชงแล้วใสมากๆเลยนะคะไม่มีสีไม่ใส่น้ำตาล
ทำให้ฉันต้องทบทวนดูใหม่
ถ้าใครที่มีอาการปวดขา
เพราะรู้ว่าเธอต้องเจอคน
ปุ๊กคิดว่าปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยคอลลาเจนช่วยได้นะคะ
มากมาย
ปุ๊กก็จะกินของอัมบาโด
เธอคงจะรักเขา
ตัวนี้เลย
ฉันเลยต้องเอ่ย คำนี้
เช้านี้ปุ๊กก็งดไลฟ์สด
ไม่งั้นคงจะช้าไป
TikTok นะคะ
ฉันเลยต้องพูด
กลัว FC เบื่อ
มันออกไป
เดี๋ยวรอเม็ดฟูละลายแป๊บหนึ่ง
ว่าความจริง
เราก็เตรียมยาก่อนอาหารไว้ได้เลย
ข้างในหัวใจ รักเพียงแต่เธอ
เช้านี้ปุ๊กก็จะกินข้าวขาหมู ซื้อ
นานเท่าไหร
หน้าบ้านเลยค่ะ
ที่เปลี่ยนจากแค่คน
ซื้อขาหมูมา 50ข้าวเปล่า10 บาท
คุ้นเคย
ก็กินได้2มื้อเช้ากับกลางวัน
ไม่รู้เลย ว่ามันเกิดขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวมื้อเย็นปุ๊กก็ออกไปหากิน
ตอนไหนฉันรู้ก็แค่ เพราะรู้ว่าเธอนั้นคือส่วนหนึ่งของหัวใจ
ละลายหมดแล้ว
และเป็นไงถ้าขาดเธอ ฉันเลยต้องเอ่ย คำนี้
เยอะนะเนี่ยเพราะว่าแก้วมันใหญ่มาก
ไม่งั้นคงจะช้าไป
ยาก่อนอาหารค่ะ
ฉันเลยต้องพูด มันออกไป ว่าความจริงข้างในหัวใจ รักเพียงแต่เธอ
ถ้ากินทีเดียวให้หมดเลยเนี่ยยากมากเลยเพราะว่าแต่ถ้ามีหลอดเนี่ยหมด
ฉันเลยต้องเอ่ย คำนี้
นี่เลยค่ะ
ไม่งั้นคงจะช้าไป
ข้าวขาหมูของปูมื้อเช้า เดี๋ยวก็จะกินประมาณ9 โมง
ฉันเลยต้องพู
วันนี้ปูตื่นสายด้วยเพราะว่า
ด มันออกไป
เมื่อคืนนอนดึกมากๆเลยนอนตั้งตี 1เนี่ย
บอกความจริงข้างในหัวใจ ฉันเลยต้องเอ่ย คำนี้ ไม่งั้นคงจะช้าไป ฉันเลยต้องพูด มันออกไป ว่าความจริงข้างในหัวใจ
หมดแล้ว
รักเพียงแต่เธอ